เมื่อ อี พี ที่แล้วแอดได้บอกไปว่าก่อนที่ dubai จะกลายมาเป็นเมืองที่มั่งคั่งในปัจจุบัน เมื่ออดีตเมืองเมืองนี้ก็เป็นแค่เมืองที่ทำการประมงมาก่อน ซึ่งในวันนี้ช่องรู้แล้วเหยียบไว้จะพาคุณผู้ชมเจาะลึกลงไปอีกค่ะ ว่าก่อนที่มนุษย์จะมาตั้งถิ่นฐานเป็นเมือง dubai ที่ตรงนี้เคยมีประวัติความเป็นมาอย่างไร และใครคือคนกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งรกรากในสถานที่แห่งนี้ มาค่ะ เราไปรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าต้นกำเนิดโบราณของ dubai คงจะต้องย้อนกลับไปประมาณ สามพัน ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาลเลยค่ะ ในช่วงนั้นก็จะเป็นยุคไมนวนตอนต้น แต่มีใครทราบหรือไม่ว่าพื้นที่นี้เคยเป็นที่ตั้งของชุมชนมนุษย์มายาวนาน เพราะนักโบราณคดีได้มีการค้นพบอุปกรณ์ต่างๆที่หลงเหลืออยู่ในพื้นที่นี้ เช่นหัวหอกและอีกต่างๆมากมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อนำมาตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว เราก็จะสามารถบอกได้ว่ามันมีอายุมานานแค่ไหนแล้วค่ะนอกจากนี้นักโบราณคดียังได้เปิดเผยอีกว่าแท้จริงแล้วมนุษย์อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้เมื่อกว่า หนึ่งแสน ปีก่อน แต่ในสมัยนั้นภูมิภาคนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งหญ้า มันจึงเหมาะสำหรับนักล่าและนักเก็บของป่าในยุคแรกๆที่จะเลี้ยงปศุสัตว์ค่ะ เมื่อถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล พวกเขาได้สร้างสวนอินทผลัมที่เจริญรุ่งเรือง และนี่เป็นครั้งแรกที่พื้นที่ดังกล่าวประสบความสำเร็จในการใช้เพื่อการเกษตรต้องบอกเลยว่ามีบันทึกเกี่ยวกับ dubai เพียงไม่กี่ฉบับที่ย้อนกลับไปถึงยุคที่มีผู้มาเยือนยังสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะทราบว่าผู้มาเยือนในยุคแรกๆเหล่านั้นได้ตั้งรกรากอยู่ที่นี่หรือไม่ อีกข้อสันนิษฐานคืออาจจะมีความเป็นไปได้ที่มนุษย์กลุ่มแรกผ่านมาแล้วก็จากไป หลังจากนั้นก็อาจจะมีมนุษย์กลุ่มใหม่เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ต่อก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ การกล่าวถึง dubai ครั้งแรกได้รับการบันทึกไว้ในปี หนึ่งพันเก้าสิบห้า ในหนังสือภูมิศาสตร์โดยอาบูอับดุลเลาะห์อัลบากรี นักภูมิศาสตร์ชาวอันดาลูเซียอาหรับค่ะ ส่วนบันทึกอื่นๆได้แก่ บันทึกของพ่อค้าไข่มุกชาวเวนิส กัสเปโรบาลบี ย้อนหลังไปถึงปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เมื่อกัสเปโรมาเยือนพื้นที่แห่งนี้เพื่อทำการค้าขายไข่มุก ซึ่งในช่วงเวลานั้นมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็จะดำรงชีพด้วยการตกปลา การดำน้ำหาไข่มุก และการต่อเรือตลอดจนการจัดหาที่พักและปัจจัยยังชีพให้กับพ่อค้าที่สัญจรไปมาเพื่อค้าขายทองคำ เครื่องเทศ และสิ่งทอด้วย การดำน้ำหาไข่มุกเนี่ยไม่ใช่อาชีพที่ง่ายๆนะคะ แต่เหล่ากะลาสีจะต้องออกทะเลตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน โดยดำน้ำสูงสุด สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวัน ต้องใช้ทักษะที่ยอดเยี่ยม เพราะพวกเขาต้องดำน้ำที่ความลึกถึง สี่สิบ ฟุตในครั้งเดียว โดยใช้ตุ้มน้ำหนักผูกไว้รอบเอว เพื่อลงไปให้ถึงก้นทะเลค่ะ และเหตุการณ์สำคัญครั้งต่อไปในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เมื่อชนเผ่าบานิยาสตั้งรกรากด้วยอำนาจทางการเมืองในอาบูดาบี หลังจากนั้น dubai ก็กลายเป็นเมืองขึ้นค่ะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เป็นปีสำคัญในประวัติศาสตร์ของ dubai เมื่อมักตุมบินบุติแห่งชนเผ่าบานิยาสนำผู้คนของเขาไปยังคาบสมุทรชินดากาที่ปากอ่าว dubai แล้วก็ตั้งรกรากอยู่ที่นั่น ต่อมาเขาก็ประกาศให้เมืองนี้เป็นเอกราชค่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา dubai ก็ถือเป็นชุมชนอิสระที่ชาวบ้านมีอาชีพทำประมงค่ะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ การค้าขายในพื้นที่ได้รับการส่งเสริมอีกครั้ง เนื่องจากกฎหมายใหม่ได้รับการยกเว้นภาษีสำหรับชาวต่างชาติ สิ่งนี้นำไปสู่การไหลบ่าเข้ามาอย่างมากของจำนวนแรงงานต่างชาติที่เข้ามาในเมือง เหล่าพ่อค้าชาวอินเดียและปากีสถานต่างก็เดินทางมาที่ dubai เพื่อใช้ประโยชน์จากเงื่อนไขทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมนี้ค่ะ แม้ว่าช่วงนี้จะประสบความสำเร็จพอสมควรในประวัติศาสตร์ของ dubai แต่ชาวบ้านก็ยังต้องพึ่งพาการตกปลา การค้าขาย และการดำน้ำหาไข่มุกอยู่ แต่เมื่อมีการประดิษฐ์ไข่มุกเทียมในญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ความเปราะบางของเศรษฐกิจในภูมิภาคก็ถูกเปิดเผย อย่างไรก็ตาม ภาวะถดถอยทางการเงินเกิดขึ้นได้ไม่นาน เพราะในเวลาต่อมาก็ได้มีการขุดพบน้ำมัน และหลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ เรื่องราวนับจากนี้ไปก็จะเป็นยุครุ่งเรืองหลังการพบน้ำมันที่แอดได้เล่าไปใน อี พี ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะขอเล่าย้อนกลับไปในช่วงก่อนที่ dubai จะขุดพบน้ำมันสักหน่อยนะคะ คือก่อนหน้านั้น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นดินแดนอาหรับที่อังกฤษให้การอารักขาทางการทหารมาโดยตลอด ตั้งแต่ยุคอาณานิคมค่ะ คือก็ไม่ใช่อาณานิคมของอังกฤษซะทีเดียวค่ะ แต่อังกฤษเขาเอาทหารมาปกป้องดินแดนให้ เพื่อแลกกับการใช้ดินแดนนี้เป็นเมืองท่า และยังใช้ dubai เป็นฐานการค้าขายกับโลกอาหรับด้วย แต่พออังกฤษถอนตัวไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดินแดนเจ็ดดินแดนที่ปกครองโดยชีคที่เคยมีอังกฤษอารักขาอยู่ ก็เลยมารวมตัวกันเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และ dubai ก็คือหนึ่งในเจ็ดดินแดนนั้นค่ะ โดยข้อตกลงอย่างหนึ่งของการรวมประเทศ คือทุกดินแดนจะมีอำนาจในการปกครองตัวเองอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะในมุมเศรษฐกิจ เราจะเห็นได้ว่าถึงแม้ dubai เนี่ยจะมีสถานะเป็นแค่รัฐ หรือเมืองเมืองหนึ่งในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แต่ dubai ก็มีอำนาจในการบริหารเศรษฐกิจของตัวเองอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ ถึงขุดเจอน้ำมัน แต่มันก็ไม่ได้มีเยอะมากขนาดนั้น โชคดีที่ dubai ได้ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ พอผู้นำ dubai มองการไกลกว่านั้น เขาคิดว่าถ้าต้องพึ่งน้ำมันตลอดไป dubai จะไม่มีวันเจริญได้ เขาเลยเอาเงินที่ได้จากการขายน้ำมัน มาลงทุนให้ dubai เป็นศูนย์กลางการค้าในโลกอาหรับค่ะ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้ว มันหมายถึงการเปลี่ยนทะเลทรายให้กลายมาเป็นตึกระฟ้า เช่นเดียวกับเมืองใหญ่ๆของโลก พร้อมกับเปลี่ยนกฎหมายด้านภาษีและการลงทุนให้เอื้อต่อการลงทุนจากนานาชาติ รวมไปถึงการลงทุนพลิกทะเลทรายให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ แต่โครงการนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับนะคะ เพราะกว่าจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง โครงการนี้กินเวลาเป็นสิบสิบปี คือเรียกว่าค่อยๆก่อตัวดีกว่าค่ะ ทุกอย่างทำเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อรากฐานที่ยั่งยืนค่ะ เมื่อมีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่มากขึ้น พวกโครงสร้างพื้นฐานที่เอาไว้รองรับชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นพวกโรงแรม ร้านอาหาร ย่านให้ความบันเทิง จึงตามมา dubai จึงค่อยๆกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบช้าๆนั่นเอง ช่วงแรกๆที่dubai ก้าวเข้าสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยว เป้าหมายที่สำคัญของเขาก็คือการก่อตั้งโรงแรมเบิร์จอัลอาหรับ ที่เป็นหนึ่งในโรงแรมที่สูงที่สุดในโลก และยังเป็นแลนด์มาร์คของdubai มาจนถึงทุกวันนี้ โดยสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นด้วยล่ะค่ะ และเจ้าเบิร์จอัลอาหรับนี่แหละค่ะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสถาปัตยกรรมแห่งความเป็นที่สุดในโลก เพราะอะไรนะเหรอคะ ก็เพราะทุกวันนี้โรงแรมที่สูงที่สุดในโลกก็อยู่ที่dubai คือโรงแรมเจโวรา แต่ที่สุดกว่านั้นก็คือโรงแรมที่สูงที่สุดในโลก สิบ อันดับ ครึ่งหนึ่งมันก็อยู่ที่dubai และทั้งหมดเป็นโรงแรมที่เพิ่งสร้างภายใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ แล้วแลนด์มาร์คสำคัญที่เรียกว่าอยู่บนท้องฟ้าอย่างต้องสะดุดตา ก็คือหมู่เกาะรูปต้นปาล์มที่งอกไปในทะเลค่ะ อีกตึกหนึ่งคือเบิร์จคาลิฟาที่กลายมาเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า และยังไม่มีใครโค่นไปได้จนทุกวันนี้ ทั้งหมดที่แอดได้กล่าวไปนั้น แอดเนี่ยต้องการให้คุณผู้ชมเห็นว่า dubai เขาต้องการให้ความเป็นที่สุดมันอยู่ที่นี่ เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มายังdubaiยังไงล่ะคะ และนี่คือประวัติศาสตร์dubaiที่แอดเอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ